ใหม่จาก Fulfill Society นะคะ วันนี้ค่ะใหม่จะมารีวิวต่อขนตาค่ะ ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยเป็นคนขนตาเล็กอะนะคะ หมายความว่าขนตาสั้นนะคะ ไม่ยาว ดังนั้นน่ะถ้าคน lifting เนี่ยต้องมีขนตาที่ยาวอยู่แล้ว เราน่าจะเหมาะกับการต่อขนตามากกว่า วันนี้อยากจะสวยตื่นเช้ามาแล้วมีขนตาสวยๆเลยนะคะ ว่าวันนี้จะสวยสมใจอยากไหม จะเอาหนาให้ได้ดั่งใจไหม ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์เป่าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ใหม่จะมาทำขนตากับอาจารย์เลยนะคะ ต่อขนตานะอาจารย์เลยนะคะ ทีนี้มีปัญหานิดนึงก็คือไปต่อขนตามาแล้วมีความรู้สึกว่าต่อทุกครั้งเนี่ยคือใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์ก็ไปแล้วค่ะ ขนตาก็คือแบบหลุด
อืม ค่ะ หลุดไว
หลุดไวแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีขนตาเนี่ยไม่เยอะมาก แต่ก็อยากจะมีความฟุ้งฟิ้งแบบว่าขนตาเยอะๆเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ค่ะ
อืมวันนี้ก็เลยมาปรึกษาอาจารย์เป่าเหรียญว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่แต่ละที่เนี่ยขนตาไอ้การติดขนตาจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดของแบบแต่ละที่แตกต่างกันตรงไหนหรือ
อืม ความแตกต่างก็จะมีต่อแบบธรรมชาติ เรียงเส้นหรือจะเป็นจับช่อนะคะ ต่อมาสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องทำการออกแบบทรงตา อย่างกับพี่ใหม่นะคะ
อ่าฮะ
ก็คือเราต้องดูขมับ เราต้องดูหน้ากว้างยาวเท่าไหร่
ค่ะ อื
แล้วก็ต้องดูโหนกแก้มนะคะเราก็ต้องดูเบ้าตาว่าลึกหรือว่านูนออกมานะคะ
ม อือฮึ
เป็น
ค่ะ
ตากล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ตาโปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การใช้สปาล้างนะคะ
อือฮึ
ครีมเครื่องสำอางหรือมันหรือสิ่งต่างๆออกค่ะ
ค่ะ
อ่า เข้าตาได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สปาเป็นสปาซากุระค่ะ จะมีกลิ่นหอมซากุระเบาๆ
นี่คือการฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ
อันนี้การบล็อกกาวค่ะ
อ๋อการบล็อกกาว
ให้ขนตาของเราเนี่ย กาวที่อยู่ในตาเราอะ ที่ยังแห้งไม่สนิท
อือฮึ
แห้งสนิทเลย ตา
ใช่
หลับตาไว้ ยี่สิบ วิค่ะ นะคะเช็คความงอน เดี๋ยวมันจะใส มันช่วยฆ่าเชื้อในตา แล้วก็เอาสิ่งสกปรกในตาออก ค่ะ
อืม
แล้วลดตาแดงด้วยค่ะ รู้สึกเคืองไม่สบายตาแสบตาไหมคะ
ไม่ค่ะ คุณผู้ชมเนาะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เป่าต่อให้พี่ใหม่จะเป็นทรงดอลลี่ผสมเซ็กซี่นิดนึงนะคะ แล้วก็พี่ใหม่เขาอยากได้ใส่ฝอนะคะ เป่าก็เลยทำการคำนวณน้ำหนักขนตาทุกๆเส้นนะคะ ต่อให้ได้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ ก็คือจะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ แล้ววันนี้เราทำการต่อแบบความงอน C จะงอนประมาณ ห้าสิบ องศาค่ะ แล้วก็จะใช้ขนตา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ ในการจับช่อ ก็จะได้ทรงนี้เลยค่ะ
ถูกใจมากค่ะ จากที่อาจารย์เป่าเนาะได้ต่อขนตาให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ สิ่งที่อาจารย์เป่าได้พูดคุยกันก็คือว่าแต่ละรูปหน้าเนี่ยก็จะต้องมี การการทำขนตาเนี่ยก็จะมีการปรับตามรูปหน้าของคนนั้นนะคะ ดังนั้นวันนี้โครงหน้าใหม่เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งละ วันนี้ค่ะก็จะมีน้องขวัญนะคะ case study อีกหนึ่งท่านเนาะมา ให้ทางอาจารย์เป่าแนะนำนะคะว่าถ้าโครงหน้าแบบน้องขวัญควรทำแบบไหนดีคะ
ค่ะ สำหรับน้องขวัญในวันนี้นะคะ อ่า เป่าอยากจะให้น้องขวัญจมูกโด่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นตรงหัวตานะคะ เป่าจะปรับให้ยาวขึ้นนิดนึง แล้วก็งอนนิดนึงนะคะ สำหรับกลางตาเนาะ เป่าก็จะทำให้ความยาวเนี่ยยาวขึ้นจากกลางตาเลย เพราะว่าจะได้ยกหนังตาข้างหลัง ตาจะได้กลมโตสวยหวานค่ะ สำหรับหางตาเนาะ ก็จะเพิ่มเข้าไปอีกเบอร์นึง เพื่อให้หน้าเขาอะค่ะ ดู V shape แบบนี้นะคะ ตาเวลาต่อออกมาแล้วตาจะกลมโต น่าจะเรียวขึ้นค่ะ
โอเค งั้นก็เริ่มเลยเนาะไปค่ะน้องน้องขวัญ เดี๋ยวน้องขวัญกลับมาก็จะสวยเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ จำภาพเดิมไว้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นอีกคนใหม่ค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราทำการออกแบบทรงตาให้น้องขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราต่อเรียบร้อยแล้ว ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ชอบมาก รู้สึกหนักไหมคะ
ไม่เลยค่ะเบาสบายแล้วก็ตื่นมาสวย
เบาสบาย สวยเลยใช่ไหมคะ
สวยเลย
อ่า ที่สวยเพราะว่าเราทำการออกแบบทรงตาให้เข้ากับใบหน้าของน้องขวัญนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ปอจะทำการเพิ่มความยาวเริ่มตั้งแต่กลางตาดำนะคะ แล้วก็ตรงหางตาก็จะเพิ่มความยาวอีกหนึ่งเบอร์ เพื่อให้ตาขวัญนะคะ ดูหวานแล้วก็มีเชฟค่ะ อาจารย์เป่าสถาบันสอนต่อขนตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการต่อขนตาหรือจำหน่ายอุปกรณ์ต่อขนตาครบวงจรนะคะ ทุกคนสามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ ทางเรามีกาวขนตา ทวิเซอร์ หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงโซฟา ไฟ เก้าอี้ต่อขนตา ทุกอย่างคุณภาพดีนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาลองสัมผัสดูเองได้เลยนะคะ หรือท่านไหนที่สนใจอยากจะมีอาชีพเสริม สามารถเข้ามาเรียนได้ ทางเราสอนนักเรียนมากว่าพันท่านนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์ชื่อดังมาหลายสิบท่านแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนาะ แล้วก็หลายๆท่านที่เรียนจากสถาบันเรานะคะ มีลูกค้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต่อขนตาค่อนปลอดภัยนะคะ ฝากทุกคนติดตาม Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะคะกับรีวิวต่อขนตาค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะ อยากมีคำถามนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถส่งมาได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกด subscribe Fulfill Society Channel ด้วยนะคะ ครั้งหน้ามีอะไรสวยๆงามๆนะคะ มาอัปเดตกันค่ะ อย่าลืมกดด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
Fulfill Society.